จะรู้จักวิธีนี้ดี การทำที่ดีที่สุดคือนำตัวเองไปแช่น้ำทะเล เมื่อไหร่ที่หมดพลัง หมดไฟ ต้องการเติมเต็ม energy เข้าสู่ร่างกาย กลับไปหาธรรมชาติค่ะ เราเกิดมาเพราะธรรมชาติ ฉะนั้นยามที่เราทุกข์ เรากลับไปหาธรรมชาติ ลองไปที่ทะเล เอาตัวของเราเองไปแช่ในน้ำทะเลสักครึ่งชั่วโมง ให้น้ำเกลือนั้นดูดซับพลังงานลบๆ energy ลบๆ ออกจากร่างกายของเรา สัก10รอบ เมื่อครบ10รอบแล้ว หมุนกลับอีกครั้งหนึ่ง อีก10รอบ 8 9 10 หมุนกลับ 1 2 หายใจเข้าออก เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ลืมตาขึ้น นั่งเหยียดเท้า มือทั้งสองข้าง วางไว้ข้างลำตัว เราจะทำท่าที่เรียกว่า warm up กันก่อนนะคะ หายใจเข้า ปลายเท้าหาลำตัว หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 ยังไง 8 9 10 นำขาลงนะคะ ยกลำตัว 9 10 มือชันไว้ ยกเท้าขวาขึ้น หมุน 1 2 3 4 5 6 ให้สมองซีกซ้ายและซีกขวาของเรากลับมามีสมดุล ป้องกันอาการที่จะเกิดเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตกับเราได้ ท่านี้สามารถและที่สำคัญที่สุดคือจดจ่ออยู่กับลมหายใจ อย่าลืมว่าวันนี้เรามาฝึกควบคุมลมหายใจ และเราจะมาโอมชานติด้วยกัน3ครั้ง โอม 20 ครั้งก่อน ทำให้ได้ถึง100แล้วกัน
โอมราวาหี ยานามหา โอมสาวิตรี ยานามหา โอมภาสวี ยานามหา
เอาไว้ กับตัวเรา นามัสเตค่ะ
วันนี้เรียนแล้วได้เยอะมากเลยนะคะ จุ๋มก็เรียนมาหลายที่นะคะ แต่ว่าวันเนี้ยก็คือได้คลิปพิเศษเลย อย่างเช่นสุริยนมัสการ สไตล์อินเดียเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คลิปพิเศษจากการปราณยาน การฝึกสมองให้เราเป็นคนความจำดีอย่างเงี้ยก็คือไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย ได้เรียนที่นี่ที่แรก แล้วก็โยคะนิทราด้วย เรียนแล้วได้ผลทันทีเลย
หลับไปเลย
แล้วพี่ได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ ไม่เคยเรียนนะคะ ไม่เคยเรียนอย่างเงี้ย ปกติเปิด YouTube อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ ที่แน่ๆนะวันนี้ได้ อะไรนะแมวพุง <laughs> แล้วก็ท่าอะไรสุดท้ายที่ ใช่ที่ทำที่ท้องอ่ะ ซึ่งแบบอาจจะมีพุงหมาน้อยเยอะเนาะเป้มาจับทีเจอเลยอ่ะ
โอเค
ก็ดีค่ะ ได้ความรู้แล้วก็มันเป็นวิธีผ่อนคลาย ร่างกายที่ดีมากๆเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณจุ๋มและพี่ด้วยนะคะนี่แหละค่ะคือหลังจาก เรียนสัมภาษณ์นะคะแล้วพบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเรียนกับคุณ
ถามนักเรียนอีก2คนนะคะ คนนี้คือครูเกตค่ะครูเกตเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีมากๆเลย เพราะว่าสายงานของเราเองเราก็ใช้ลมหายใจอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราได้ลมหายใจอีกตั้งหลายรูปแบบนะคะและที่สำคัญเลยได้ในเรื่องของท่าทางกับลมหายใจเพื่อเอาไปปฏิบัติเพื่อสุขภาพด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยลักษณะการหายใจหลายๆแบบมันใช้ในเรื่องของการร้องเพลงหรือการใช้เสียงในการสื่อสารโดยตรงเลยและแถมยังได้ท่าทางในทำให้สุขภาพดี เสียงก็จะรู้สึกว่าทำได้ ลึกซึ้งขึ้นทำให้เสียงนั้น ควบคุมง่าย control ง่ายนะคะและสุขภาพดีต้องขอบคุณครูเป้มากๆนะคะที่เสียสละตัวเองไปเรียนถึง ฤาษีเกตใช่ไหมคะแล้วก็นำมาเผยแพร่นะคะดีมากๆแม้แต่จะสั้นๆนะคะแต่ก็ คิดว่าได้ผลแล้วก็จะพยายาม discipline นี้ในที่จะทำต่อไปค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะแล้วคุณนี่ล่ะคะ
ค่ะ สำหรับชยานี้นะคะเป็นคอร์สแรกนะคะที่ได้มาเรียนเกี่ยวกับโยคะนะคะต้องขอบคุณครูเป้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ได้รับในวันนี้นะคะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเนาะเพราะมาด้วยใจที่มันหนักหนักมาทั้งปีเลยค่ะในช่วงนี้เลยเข้าใจคำว่า ตรรกะที่อาจารย์พูดถึงคำว่าโยคะเนี่ยเรายังไม่เข้าใจอะไรมากมายนะคะ ต้องขอขอบคุณในคำพูดแต่ละคำพูดของอาจารย์เนี่ยของคุณครูเป้เนี่ยค่ะ ที่อธิบายแบบช้าแต่มันเข้าถึงใจอะค่ะมันทำให้เราได้ตกผลึกคำว่าจิตวิญญาณ
อืมเข้าใจง่ายใช่ไหม
นะคะ เข้าใจง่ายค่ะพูดไปแล้วก็ขนลุกเลยนะคะว่าสิ่งที่มันหนักๆที่อาจารย์ให้นอนท่าอะไรนะคะ
โยคะนิทรา
โยคะนิทราเนี่ยนะคะอาจารย์อธิบายย้ายจากจุดนั้นไปจุดนี้จุดนี้สิ่งที่เราได้รับไงคะแต่ละจุด ได้รับการปลดล็อกในแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ที่ทำให้เราไม่ยึดติดในสิ่งที่มันหนักหนักหนัก และคำที่มันชัดเจนเข้าถึงจิตวิญญาณในวันนี้เลยนะคะก็คือคำว่าอาจารย์ได้ถาม ว่า เรามาเนี่ย เราทำเพื่อใคร เราคิดถึงใคร ไม่มีคำว่าตัวเองอยู่ในสามอย่างที่อาจารย์ถามสามคนที่พูดถึงเนี่ยค่ะไม่มีตัวตนอยู่ในนั้นเลย เราลืมตัวเองไปหมดสิ้นเลยว่านอกเหนือจากพ่อแม่และลูก ไม่มีตัวเราเองเลยอะตกใจมากเลยค่ะในวันนี้ค้นหาของตัวเองเราไม่เคยได้ทำอะไรเพื่อตัวเองค่ะพูดไปแล้วก็น้ำตาคลอเลย นะคะคือแต่ละอย่างอ่ะ ครูขาทำแต่ละอย่างไปอ่ะในวันเนี้ยเราทำเพื่อคนอื่นทั้งนั้น ขอบคุณที่ทำให้เราได้หาตัวเองเจอ และขอบคุณที่ทำให้ได้ปลดล็อกที่เราที่มันติดอยู่ ในหัวที่มันหนักๆมาโดยตลอดเนี่ยนะคะแล้วก็ในจิตวิญญาณของเราที่มันหนักๆมาโดยตลอดเนี่ยค่ะมันจบสิ้นไปในไตรมาสสุดท้ายที่ได้ทำเพื่อตัวเอง ต้องขอบคุณ ครูเป้นะคะของก่อน
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณเลยนะคะ
ค่ะ